ภั่กันแล้วแต่ถ้านอกใจนอกกายคนฮักของตัวเองโดยเฉพาะคนทีซื้อสัต์กับเหาโดยเฉพาะคนทีลำบากมากับเฮาโดยเฉพาะคนที่ต่อสู้มานำเหาคนประเภทนี้จะบ่มีมื้อวันจเจริญและจะบ่มีมื้อวันทีมีความสุข ถึงแม่ะเจริญถึงแม่จะมีความสุขก็เพียง,ส,งสัวข้างสัวขาวหลังจากบุญเก่าได้มดไปแล้วความทุกข์ความทรมานมันก็จะออกมาเองเพราะว่าเว้นกรรมมันมีอยู่จริงเดอ้อ